ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราอาจจะเปิดคลิปแบบแปลกๆหน่อยนะวันนี้ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ แล้วก็จะมาเปิดหน้ากลุ่มเลยแล้วกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์ฟรีแลนซ์นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นประมาณนี้เนาะ นี่จะให้ดูนะครับ โอเค โปรโมชั่นก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีตั้งแต่เซตห้าสิบนะครับ แล้วก็ร้อยห้าสิบ สามร้อยนะครับ แล้วก็จะเป็น DMR เนาะ DMR เนี่ยเหมือนจะแรงกว่ารีนะครับ แล้วก็ตัวหัวที่เขาเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวหัวสามร้อยนะครับ ประมาณนี้ ตัวพันเนี่ยจะมีสองตัวด้วยกันนะครับ มีสองตัวนี้เนาะ ตัวรอกับตัวผู้หญิงตัวนี้นะ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับก็เป็นตัวเช่านะครับ ก็สิบบาทได้สองชั่วโมงนะครับ โอเค จะมีสองตัวนี้เนาะ G Not กับอีกตัวหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของแชร์กลุ่มแล้วกัน เอาแชร์กลุ่มก่อนก็จะเป็น ได้ไปตัวเพโลนา เปโลนานะครับ แล้วก็จะเป็นของต่างๆเนี่ย อันนี้ก็เล่นได้นะครับ เห็นเขาเล่นกันอยู่เนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นของออนไลน์นะครับ อีเวนต์ ก็จะเป็นตามนี้ ได้ตัวจอห์นวิกนะครับ แล้วก็ได้เป็นเซตไอกระโปรงเป็ดเนี่ย แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นของพวกเอ่อสายฟรีเนาะ สายฟรีก็จะ drop ของตามนี้นะ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะ drop ตั้งแต่เซตห้าสิบจนถึงเซตพันนะครับ ในแบบนี้นะครับ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเอ่อไอเทมฟาร์มบอสนะครับ ใครที่แบบเอ้ยโล่แพงจังเลยอะไรเงี้ย ก็เอ่อสามารถไปฟาร์มบอสได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ขอโทษอย่างหนึ่งด้วยนะครับ คืออ่าที่ผมมาเปิดคลิปอย่างเงี้ย คือที่ผมอัดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูนะอ่ะทุกคนดูนะ ผมอัดไว้แล้วนะครับ เห็นไหม ตั้งแต่เอ่อวันที่ทำคลิปเลยนะครับ ก็คือเมื่อวานนะ แต่ว่าเนี่ยอัดโมโหมดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เออ แล้วก็จะมีอีกคลิปนึง เนี่ย แล้ว แล้วซึ่งดูนะ มันใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าเหมือน เหมือนคลิปมันมีปัญหานะครับ ช่วงนี้ เหมือนตั้งแต่อัป อัปเดต NVIDIA มาเนี่ย มันใส่ไม่ได้นะครับ มัน เอ่อ ก็นั่นแหละ ผมก็เลยต้องอัดใหม่เป็นแบบนี้นะ เพราะผม เอ่อ เวลาน้อยนะครับ แล้วต้องรีบตัดลงนะ โอเค ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่แบบ เอ่อ ต้นคลิปอาจจะช่วยๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ
One hour later.
มีเป่าด้วยเหรอ
คนไปเจ็ดสิบสองแม็กอะมีดิ
มันคือเป่ากากหรือเปล่า
เปล่ากล้าไงแต่เอามาใส่เก็บของไงมันต้องใช้น้ำวิ่งด้วยนะเซนเนี่ย
ใช้ได้เหรออ่ะ
เออ
เพลงด้วยพร้อมมาตามมา
ยัดดูหลังกูก่อนพี่ก่อนมึงให้กูมันมีมันมีมันมีระวังมันมีนะ
ครับ โอเคไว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 
มันปิดผมปิดเลยนี่ไมค์กันสวัสดีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม
เฮ้ย นี่ไงสวัสดีไหมล่ะ
โอ้โหโอ้โหเจอเข้ามา
โอ้โหเฮียเยอะจังวะ
ยัดเอาไงผมอยู่ล่างสุดมันล่วงมันล่วงมันล่วงหนึ่ง
ยิงอยู่น้อง กระตุกนิดหน่อย
แต่ผมมาพี่ยัดเดี๋ยวมาห้องนี้พี่ยัด
ไม่เหลือเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวมาดูมาดูมา
เฮ้ยตกไอ้เหี้ยจะโดนรีไหมเนี่ย
ไม่รู้ทำคลิปไปก่อนชิวๆพี่อยู่ไหนวะนั่นไงลี
กูไปแล้ว ขึ้นแล้ว
นั่นไงลีลีตบแล้ว
ขึ้นแล้วโอ้ดีมาอีกเหี้ย
มันเหมาหมดเลย
เฮ้ยยิงไม่โดน ปืนไม่ตรงเลยครับมันผมเลยต้องโถบยิงอะไรปะปืนไม่ตรงครับ
ยัดพี่อาร์ตขึ้นพี่อาร์ต เออมันมันปืนไม่ตรงอ่ะ ใครมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ปืนไม่ตรงนะครับ
เขารู้กันหมดนะ
เพราะว่ามันก็ขึ้นชื่อฟรีแลนซ์อยู่แล้วเออ
เรื่องของเรา
ฟรีแลนซ์มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าปืนไม่ตรงบันไดแดงพี่อาร์ต
โอเค แล้วก็อย่าเผลอกด เอฟ เจ็ด เลยนะครับแหลก ขึ้นชื่อนะครับฟรีแลนซ์
น่าจะของใหญ่ฟรีแลนซ์ไอ้บันไดแดงอ่ะ
ฟรีแลนซ์
โอ้
ดูในกลางไว้ เอ พี เอส เท่าไหร่ตอนนี้
อะไรนะ
เอ พี เอส เท่าไหร่
สามร้อยสองร้อยสามร้อย
ได้เหรอแบบ
เออ
แบบไม่กด เอฟ เจ็ด อะนะ
เออ
โอเคของกูกาก โอ้ไม่มีใครขึ้นเลยอย่างงี้ จะเป็นโนหนึ่งหรือเปล่า
อยู่บันไดแดงเนี่ย
ให้มันมาแล้วมาแล้ว
มีมีโผล่ขึ้นมาพี่อาร์ต
ดูไว้ดูไว้ สักพักดีตัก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 เองแตกนะ
รออะไรอ่ะ มันใส่ปะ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 
ต้องแอบไว้ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่มันก็เน้นรวบอะเนาะ
มาแล้วพี่อาร์ต
อยู่
แตก
ผมไปยิงนัวอยู่เลยแต่โดนพวกเซตใหญ่ตบ
มันนึงเอาแม็กกัน
แตก
พี่อาร์ตมาแล้วข้างล่างข้างล่างเต็มเลย
ไป
อ้าวไปไหนแล้ววะ บันไดแดงหัวหนึ่ง จะตาย
เฮ้ย
มาแล้วพี่อาร์ตชั้นสอง
ไหนวะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่ข้างหลังข้างหลังชั้นแรก หัวหนึ่ง
แตก
ระวังนะ เสียงตึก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 อะไรข้างหลังไม่รู้พี่อาร์ต
อุ้ย
หัวใจกูเต้นหรือเปล่าไม่รู้
ไป <laughs> หัวใจกูเต้นหรือเปล่า
เฮ้ยน้าวินเทล
มันจะมีรีตบด้วยนะครับ
เสียงตึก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 อะ
รีหน้าโซนเปล่า
ตัวสองหัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
มีห้าร้อยมีห้าร้อยไป
หัวหนึ่ง
เฮ้ยบนหัวเต็มเลยรีรี
อุ้ย พี่อาร์ตลีพี่อาร์ต
เฮ้ย ลาก่อนน้องเจอกัน
เออ มาถึงก็โดนเลยครับท่านผู้ชม
เฮ้ย รอด
คนคนนั้นแหละพี่อาร์ต
เหรอ
เออ เยอะ สามตัวเอามาสามตัว
กี่ตัว โอ้ยอ่ะ
Pirate of the Caribbean ร้อยห้าสิบ
<laughs> ผมว่าเราต้องเล่นเซตใหญ่บ้างแล้วครับแต่ว่าอาจจะเป็นท้ายคลิปนะ
เอามันคือมีดห้าร้อยเหรอ
มีห้าร้อย
เล่นโล่ไหนดีอ่ะ พี่ซื้อโล่ห้าร้อยบาทเนี่ยเหรอไอโล่สีน่ะเหรอ
ใช่ อาจต้องไปหนึ่งหนึ่งโชว์นะว่า
ทำไมแอดมินไม่ add โล่ให้ด้วยวะ <laughs>
เขา
เพื่อความสะดวกสบายของพวกเรา
ผมอยู่ข้างบนกันนะนะเฮ้ยบวกกัน ขึ้นได้นะไปเล่นธรรมดาก็ได้
เนี่ย ทองเงินทอง
มา
มาดิลุมได้นะ
ตามมาตามมา
แต่ว่าเซ็ตน่าจะเซ็ตหมดอ่ะ น่าจะหมดอ่ะ
เฮ้ยติดอะไรวะ
อย่ามึงอย่าติดเดี๋ยวพากูซวย
ดาดฟ้าเนี่ยขึ้นไม่ได้
ยัดยัดขึ้นมา
ผมว่าถ้าเราเล่นของใหญ่เราอาจจะไหวนะครับต้องเดี๋ยวต้องรอไปนึง
ให้วอร์มก่อน แต่หนาวอ่ะ ขึ้นละ
เฮ้ยตายตีเราเลย
มาแล้วยัดมาแล้วมาแล้วมาแล้วยัด
รีด้วยไป ไป
หัวหัว ผมบังให้ผมบังให้ผมบังให้
เฮ้ยตัว <laughs> นี่มันไม่ตายวะ
แต่แต่นี่รออะไรอ่ะ
เฮ้ยบวกกันเหรอ
เอาร้อย ไม่ บวกเราเนี่ย จะไปบวกใคร แต่เมื่อกี้เราเก็บเป็นดีมาตายนะ
จริง
ที่จะแรกกัน
กี่ตัววะ คิดว่า
สาม
สามใช่ปะ
กูเห็นตี <laughs>
เอา เดี๋ยวผมว่าผมต้องเรียกรุ่นใหญ่นะครับทุกคน ต้องสับก่อน แต่ เอฟ เจ็ด แหลกมากทุกคน คือคือห้ามกดอะห้ามกด เอฟ เจ็ด เด็ดขาด งั้นต้องขี้นะครับ อ๋อหรือผมควรเปิดไมค์ดีวะ อย่าเลยเล่นอย่างนี้แหละเปิดไมค์เดี๋ยวมันจะยุ่งยากนะ ต้องรอเพื่อนเราต้องตามเพื่อนนะอย่างแรก แต่มันอาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับตอนผมกด เอฟ เจ็ด ขอโทษด้วยนะ เอ่อ มันจะออกกันยังวะ แหลกมากแหลกมาก ออกไหมออกไหม มาต้องย่อนะครับต้องย่อ ไม่ได้เหรอ เอาไง เอาไปดิ มันเป็นเซิร์ฟร่วมนะครับผมก็เลยต้องต้องแบบไม่นี่หน่อยนะ โอเคโอเคตีละตีละ <laughs> เอาไงยิงอะไรกันเนี่ย โอ้กูตายแม่งเอ้ยอย่างเยอะเลยไอ้สัตว์ดูดิ เป็นล้านเลยเหี้ย มา ไม่ใช่สับอะไรตบกูนะ โอ้ เฮียเฮียต้องมาตรงนี้แล้วแหละเฮีย เฮ้ยยิงไม่โดนเลย ขอรีก่อนได้ไหม
อะไรวะเนี่ย
มันต้องวัดปะผมไม่มั่นใจอ่ะผมไม่เคยไม่ค่อยได้เล่นนะ มา มันต้องวัดไปก่อนนะครับชุดหนึ่งแล้วก็ค่อยค่อยสะบัด เฮ้ย ไม่ไหวละไม่ไหวละ มันต้องใช้ประมาณเอ่อสามสิบแม็กอะ คือมันไม่แบบมันไม่มีเป้ากลางจอด้วยนะมันก็เลยแบบแล้วมันน่าจะถึกอยู่น่าจะหัวสี่ ผมน่าจะปั๊มยาผิดไปหน่อย ไป อ๋อใช้มีดด้วยเหรอใช้มีดก็โอเค มันจะต้องกดอันนี้เพิ่มนิดนึง ปึ๊บ มา
อะไร
ฮะเอาใหม่อีกเหรอ คือแบบมันต้องวัดใช่ไหม ถ้าไล่ไม่น่าตายนะครับ อ๋อผมรู้แล้วปืนมันไม่ตรงนี่หว่าผมก็เล็งไปเหอะ โอเค ลืมลืม อ้าวค้างอย่างนี้เราอย่ายิงเลย ยิงปุ๊บเดี๋ยวเราจะเป็นรุ่นเล็กครับ จะโดนดราม่าเอาดิ มันต้องวัดก่อนนะเพราะว่าแล้วก็ปืนไม่ตรงอะไรปะ คนจำได้ใช่ไหมผมลืมไปนึกว่าปืนตรงนะ รอไปก่อนแล้วกัน แม่งกะเอ้ยจริงผมมาเพื่อวอลแคนเลยนะแบบอยากมาวอลแคนแบบโซนเนี้ยแบบ ดี เอ็ม อาร์ ตบกันอะไรเงี้ยฟิน เซ็งว่ะแม่งไม่ได้บวก คือตอนพวกผมดิสแม่งก็เลยแม่งก็ดิสกันอ่ะ คือพวกผมก็เยอะอะ เซ็งเซ็ง อ๋อมันจะลงมาอีกรอบนึงนะเพราะเราไม่ได้ยิงนะครับ ไงใช่ปะคนเดียวกันปะ แต่ผมจำชื่อไม่ได้โอเค มาครับเฮียอย่าสับก็พอ เป็นรุ่นเล็ก อย่าสับกันนะ สับกันร้องนะ มา เฮ้ย หรือบวก ดี เอ็ม อาร์ ไปเลยเฮีย เอ้านี่เลย ดี เอ็ม อาร์ ไหมให้มันจบๆไปนะครับ มาจะได้ปิดคลิปแล้วนะ เจอสักที ถ้าแตกผมก็ลงนะครับ ไม่แตกก็ก็ลง ยิงได้ก็ลง ยิงไม่ได้ก็ลงนะครับ ไม่ไหวละ มันไม่มีช็อตเลยนะครับผม โอเค โอเค เล่นไม่เป็นอ่ะเฮีย มันเป็นมือปืนช้าๆ แล้วมันต้องยิงหัวมั้งผมว่า เอ้า ไอ้ชุดเดียวเลย สวยดิ ปล่อยสักเซตได้ไหม สักเซตลงมา จัดมาน่ะ ไม่มีนะเฮีย ไม่มีครับเฮีย เฮียเฮียดีก็ได้ มีแต่อันเนี้ย ยู บี
โอเค โอเคคิวบี
no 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 ให้เอาเปรียบได้ไหม ฟีดพีท ขอเปรียบได้ไหมนี่
บอกพิกัดดิพีท
เอ่อ no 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 พีกัด
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ไม่ไม่ไปบวกกับไอ้ห้องหนึ่งกับห้องสามวะพี่
แคนเดียวกันครับเฮีย
ดีมา
ดูแคนดิ
โอ้แม่งมีแต่คนโอ้แคนแม่งเต็มเซิร์ฟไอ้เหี้ยแกมไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยจุลจักรโอ้โห
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่จุลจักร
ไอ้เจสนัน
ไม่ใช่ครับเฮีย
เอาหมูฟันเหรอ
เฮียฟังเสียงดิเฮีย
ฟังอยู่เสียงไอ้จุลจักรไม่ององอ่ะ
นะ ไม่ใช่ กูไม่ใช่จุลจักรสัส เฮ้ยเพิ่งดิ เอ้ย
โอ้โหไม่ไม่ไหวอะไรเฮีย
ก็มีปืนอื่นเซตอื่นไม่ได้บวกกันเถอะมันไม่ได้คลิปเนี่ย
เองบอกเพื่อนเองมาดิผมก็วัดแล้วเพื่อนเองผมไม่ไหวไอ้จุลจักรไอ้แต๊บเนี้ยมันไม่ไหว
ไม่มี ไม่ได้ เออกูกากสุดแล้วเนี่ยมึงจะวัดไหมล่ะตอนเนี้ย
ก็ใช่ไงก็ไป
เอาก็ใช่ไงไม่เอาไม่เอา ขอปืนนี้ขอเปรียบเธอะเดี๋ยวคลิปมันจะเต็มแล้วเนี่ย
เร็วไปเอาดิ ไอ้แต๊บมีตั้งห้าเซตมึงไปเอา
เออไม่เอา เรามีเซตอื่นไหมล่ะวัดสุด
เอาดิ โอ้กากากเงี้ยช่าง
เออ
ไอ้แต้มไปเอาไปเอาเอาดิไงแต้มอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาก็ไปเอาเองดิไปไปไป
กูตายมาสองตายแล้วเอาไม่ได้
<laughs> ไปไปไหนก็ไปเร็วหรือจะบวกก็เล่นเร็วๆข้างในก็ได้
ข้างในพอ
เร็วสักทีเฮ้ยจะเล่นแล้วเนี่ย
มามามาวัดมาวัดกับกูมา
อ่าได้ได้ได้
มามามึงวัดกับกู
เซตอะไรอ่ะ
ตัด
โอ้เอ้ยให้มันดีขึ้นนิดนึงได้ปะเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ได้อะ อันนี้หน่อยได้ปะ
เทรนอะไรเทรนวะ
นี่อะไรปืนนี้ปืนนี้
อ่ะมากี้เลยมา
มาคีไม่มีเซตอะไรอ่ะ มันมีแต่ของโปรโมชั่นเฮ้ยเปลี่ยนเซตเท่ากันดิ
มาดิ
เอาเปลี่ยนเซตเท่ากัน
มึงวัดกับกูเลยมาไหนๆก็แคนมึงคุมแล้วไม่มีใครเล่นกับมึงละ
มา
มา
โอ้เซต ขี้กึ่มขี้กาว่ะ
ถ้ากูชนะมึงกูจะได้ลงมาบวชดีอาร์ได้ไหมไง
อ๋ออะเด
ได้ใจอะได้ใจเข้าใจปะ
จัดไปจัดไป งั้นขออนุญาตชนะนะ เจอกูตบ
อุ้ยเม็ดเดียวมืดเลย
ก็บอกให้ใส่เซตเอามึงนี่มามึงไม่นี่มาเปลี่ยนเซตมา
โอ้เม็ดเดียวมืดเลย
เม็ดเดียวมืดจริงไปะเนี่ยไหนยิงดิ
เออดูดิ
เออว่ะ จะเปลี่ยนเซตอะ อ่ะมีมีนี่ไหมมีไหมอันนี้อันนี้นะ
กากว่ะ ไม่มีเลยกูมีแต่สามร้อยซื้อเพื่อนมึงมาเนี่ยไม่หนอกเลยเหรอ
โอ้ อ่ะเอานี่มาดรอปให้มา
เออ
อ่ะยิงหัวดิยิงหัวมันยิงดิ
มาหน่อย ไอ้เชี่ยปืนหาย
ใครเนี่ย โอ้โหยิงไม่เข้าเฮ้ย โอ้
เชี่ยไม่เข้าได้ไงวะ
เอาปืนนี้เลยเอาปืนนี้เลยอ่ะอ่ะมึงมีไหม
มามามา
โอ้อะไรวะเนี่ย
เออกูยิงได้มึงก็ลงมาเก็บเถอะกูไม่ได้เอาอยู่แล้ว
แล้วทำไมต้องบวกวะเนี่ย
เออเริ่มดิ ก็มีแต่เพื่อนมึงไงเซฟโซนอ่ะไอเซฟหนึ่งหนึ่งอ่ะ วัดหน่อยดิลูกพี่
พอดีเก่งมุมมาเด <laughs> ศักดิ์ศรีค้ำคออ่ะ <laughs> ดอกเซตให้เล่นอ่ะที่ดูแล้วกัน ได้ไหมเราได้ดีมามาเซตหนึ่งแล้วครับก็ถือว่าได้ได้ทุนคืนนะเพราะว่าเราแตกไปนะครับ แตกแบบผมไม่ได้อัดคลิปนะ โอเค ผมมีแค่นี้แล้วเฮียมีแค่ ดี เอ็ม อาร์ ครับ ไม่บวกดิสได้เลยครับเฮีย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีให้เฮียเฮียไม่น่ากลัวว่ะ
โอเคครับ เอ้ยแล้วแล้วเฮียมีเซตอื่นไหมผมคลิปจะเต็มแล้วเนี่ยผมไม่มีใครบวกด้วย มีอันอื่นไหมมีในพวกนี้ปะ
อันเออมีร้อยห้าสิบว่ะเอาปะล่ะ
เออได้ได้ได้โอ้ยอย่างน้อยก็มีบวกเลยสวยสวย ผมไม่มีใครบวกกับผมเลยเนี่ยผมมาเกอร์เลยเนี่ย
อ่าได้ได้ได้
สวยสวยสวยขอบคุณครับ เฮ้ยมีคนบวกก็ที
เออไม่ดีมาไม่กล้าบวกว่ะ
ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ไม่ต้องอัดคลิปเนาะเราชิวๆ
มา ไม่ต้องไม่ต้องผมผมมาทำคลิปครับ
ได้เลย
มา โอ้โหถึกจังไงเฮีย โอเคไว้ก็ได้บวก เออเราต้องผมก็นึกว่าจะมีแต่พวกเลื้อนๆนั่นแหละเซิร์ฟเนี้ยมันก็มีคนดีเป็นคนฮาฮาอยู่นะ เออถือว่าโชคดี นึกว่าจะมีแต่เลื้อนๆเพราะผมเคยมารอบที่แล้วโอ้โหเลื้อนกูหนักมากอ่ะกูเล่นอะไรก็ไม่รู้อย่างเลื้อนเลยแต่ละรอบ ผมเคยมา stream อยู่นะ เซิร์ฟเนี้ยเคยมา stream แจกตังค์อยู่นะครับฟรีแลนซ์อะ จำได้เลยสมัยก่อนอะ แบบใครยิงได้เอาไปเลยห้าสิบบาทอะตัวละห้าสิบอะ ไม่น่ามีคนแล้วนะครับตอนนี้ บ้านฝนตกด้วยเดี๋ยวไฟดับนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะ มันจะตัดเองเอานะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ฟรีแลนซ์นะครับใครที่ชอบเล่นนะครับแนวเปาะๆอย่างนี้ก็สามารถลองเล่นกันได้เนาะเออก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีก็บ๊ายบาย